นะ หลับให้สบายนะกลับดาว เราก็มาจากดินนี่แหละสุดท้ายก็ต้องกลับสู่ดินเหมือนเดิม สู่ธรรมชาติ เอาพี่ใบไม้วางหน่อยคนละใบคนละดอก
เอาว่างรถตัวว่างเอาของใส่น้ำ
อธิษฐานส่งน้องนะครับ เกิดชาติหน้า เรามาเจอกันอีกนะมาอยู่ด้วยกันอีก มาเกิดเป็นคนด้วยกันนี่แหละ นี่ ใส่เงินให้นายด้วย วางไว้ข้างล่างก็ได้ตรงนี้ กลับดาวนะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็ตื่นเช้ามาพร้อมกับ ข่าวไม่ดีนะครับผม น้องทุเรียนก็ได้เสียนะครับ
ไม่ได้เลยเนาะ
เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้
ไอ้ตอนนั้นไม่ได้
น้อง มีอาการไม่สบายรุนแรงนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดจากอาการอะไรเพราะว่า อยู่ๆก็เห็นน้องมาก็ล้มแล้วนะครับ พวกเราทุกคนก็ช่วยกันปฐมพยาบาลแต่ว่าก็ไม่ทันแล้ว น้องก็ได้ หลับตาอย่างติดกลับดาวนะครับผม นี่ครับผม หลับ กลับดาวนะครับ
ใช่
วันสองวันก็อาการยังดีอยู่เลยนะครับผม มาเมื่อคืนน้องก็ เสียแล้ว นะ ทุเรียนกลับดาวแล้วนะทุเรียนกลับดาวแล้ว เสียใจด้วย เดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำการส่งทุเรียนก่อนนะครับผม ไปแล้ว นี่ก็เดี๋ยวจะเอาน้องไป ฝัง ที่ป่านะครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว จอบอะไรกับผ้ากับอะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ได้ข่าวไม่ดีเลยนะครับผมได้ข่าวร้าย ไม่อยากเจอข่าวแบบนี้เลยนะครับผม เป็นข่าวที่ ได้ยินแล้วรู้สึกเศร้าใจนะครับ หลายครั้งแล้วที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ น้องๆต้องมาจากไปนะครับ ทุกครั้งที่น้องๆจากไปพวกผมก็จะมาดูแลเขาอย่างดีนะครับ พาน้องมาฝัง น้องทุเรียนนะครับผม น้องไม่สบายนะครับผม เมื่อคืนก็ น้องก็มา ทรุดลงเลยนะครับ ดูแลอาการไม่ทัน พวกเราก็ช่วยกันเต็มที่แล้วนะครับผมแต่ว่าน้องไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งน้องครั้งสุดท้ายนะครับผม เกิดชาติหน้าก็ได้มาเจอกันอีกได้มาอยู่ด้วยกันอีกนะครับ มาขุดหลุมให้น้องนะครับผม ตรงนี้น้องๆก็ไม่สบายหลายตัวนะครับ มันจะเป็นที่อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยช่วงนี้ จากฝนหนักมาแล้วก็มาเจอหนาวนะครับ น้องก็คงน่าจะเหมือนกับคนนี่นะครับ พวกผมก็รู้สึกไม่สบายเหมือนกันเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม กลางวันร้อนกลางคืนเย็น ตั้งแต่ฝนตกแล้วนะครับฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ไม่สบายเลยนะครับผม
ไม่ใช่นะลูกออกมาเนี่ย เนี่ยต้อง 10 โมง 11 โมง เห็นว่าไปส่งลูกเขาส่งเขา
วันสองวันอาการน้องก็ยังดีอยู่เลยนะครับผม ยังกินข้าวยังอะไรเลยมาเมื่อคืนน้องก็ ล้มเลยนะครับฟุบเลย
แมงวันบาดเลย ลูกปลูกไว้มันออกดอกเลยนี่ มันจะออกดอก
นี่ก็มาช่วยกันนะครับ
มาใส่ต้นไม้ไว้
หลายคนเลย พี่พรก็มาด้วย เพื่อนก็ติดภารกิจกันนะครับผม
เดี๋ยวปลูกใส่ต้นไม้ไว้
ปกติน้องนี้ไม่เป็นอะไรง่ายๆ แต่ว่าอยู่ๆน้องก็มาไม่สบายนะครับผม แป๊บเดียวก็อาการก็ทรุดเลย เห็นแล้วก็เศร้าใจเลยนะครับผม เหตุการณ์ที่น้องเสียเนี่ยก็เจอบ่อย ตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดแล้ว ช่วงโควิดนี่ น้องเสียไปหลายตัวเลยนะครับ ไม่สบายเหมือนกับเรานี่แหละ พวกผมติดโควิดพวกผมก็ กักตัวนะครับไม่สบายน้องๆก็มาอยู่ด้วยน้องก็ไม่สบายด้วย พวกผมนอนซมกัน น้องบางตัวที่ร่างกายไม่แข็งแรงครับมีภูมิต้านทานไม่ค่อยดีน้องก็ มีอาการน้ำมูกไหล ทางจมูกเหมือนกับเรานะครับ มันมีอาการเป็นเกี่ยวกับปอดเลย พวกผมก็เอายาสมุนไพรนี่แหละ ยาฟ้าทลายโจรนะครับผม ต้มแล้วก็ผสม อาหารให้น้องกินด้วยบางตัวก็ ร่างกายดีนะครับผม ฟื้นไข้ แต่บางตัวก็ สู้อาการไม่ไหวก็ จากพวกเราไป นี่แหละทุกครั้งที่น้องจากไปก็เอาน้องมา ส่งน้องกลับดาวนะครับ ก็เหมือนน้องทุเรียนนี่แหละ เสียใจไม่รู้จะเสียใจยังไงนะครับผม ทำน้องดีที่สุดนี่แหละ เราก็ดูแลน้องดีที่สุดนั่นแหละก็เหมือนกับเรา เขาเคยอยู่กับเราร่วมทางกับเรา ลึกๆหน่อย
ไม่ค่อยยึด หมาไปติดแก้งบ่
นี่นะครับผม พี่พรก็มาช่วยขุดด้วย
ไอ อัน
เราก็พยายามช่วยน้องเต็มที่แล้วนะครับผม นี่ครับผม ขุดดินแล้วก็มาหาดอกไม้ป่านะครับผม เป็นการแต่งให้น้องดูดีนะครับ เราก็ ผมก็มาหาดอกไม้ในป่านี่แหละ ที่เรามี เก็บใบไม้หน่อย ไปปูที่นอนให้น้องนะครับผม แล้วก็นี่แหละ อยู่กับธรรมชาติก็ต้องใช้ธรรมชาตินะครับผม เก็บใบไม้นะครับ ไปปู ให้น้อง ตรงนี้ดอกไม้เราไม่มีนะครับผมก็ เราก็หายอดไม้นี่แหละ ดูสวยๆนะครับผม ดอกไม้นะครับผม เก็บตามธรรมชาตินี่แหละ เพื่อที่จะได้ส่งน้องนะครับ ดอกไม้ไปส่งน้องทั้งสุดท้ายนะครับ เก็บตามภูมิประเทศที่เรามีนะครับ
มัน กันมันไปกับบักโศกมันไปทัวร์คือกันเนาะหัวหน้าเนาะ ทุเรียนกับบักโศกนี่
มีหยังเลยบ่ ผมมีการบาดเจ็บหยังเลย
น้องมาถึงน้องก็ล้มเลย
แต่ผมว่ามันอ้วก ผมว่ามันอ้วก อ้วกอยู่หน้าห้องยุทธการ บอกเนี่ยบอกทุเรียนนี่แหละอ้วกว่องว่องว่อง แล้ว
ตอนกี่โมงอย่ามาวะ
ก็เมื่อวานก็จะนั่งช่วงหัวไอ้ช่วงสักเช้าๆนี่ช่วง10 โมงช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละประมาณเนี้ยช่วง10 โมงถึงบ่ายสองเนี่ย จะนั่งเล่นในห้องยุทธการมันก็ชอบตามไปปกติใช่ไหม
อืม
ก็ไปตามภาษามันแหละไปเล่นกับคนเนี่ยไอ้ทุเรียนมันอ้วก อ้วกเขียวอ่ะ อ้วกเขียวอ่ะ
อืม
ไม่ใช่อ้วกขาวเหมือนกินหญ้าไง
ไปกินอะไรมาหรือเปล่าเนาะ
มันอ้วกเขียวอ่ะ
น้องไปกินอะไรมาหรือเปล่า ปกติน้องก็แข็งแรงเนาะ
ทุเรียนมันแข็งแรงกว่าเพื่อนนะทุเรียนนั้น
เออตัวใหญ่กว่าเขาแล้วก็ไม่กลัวใครด้วยอะ
ทุเรียนมันแข็งแรงกว่าเพื่อนนะ
ไปทุกที่อะ
แต่ว่าหายไปไหนกันหมดวะเดินมาเอ้าพวกนี้
แล้วมาฝังเขา
นึกว่ารถไฟชนเมื่อกี้
ไปบ่นแต่
เห็นแล้วก็โอ้
เต้ย หลายโตอยู่นั่น
ผมจะทำยังไงดีเว้ย หลายเหตุการณ์แล้วเหมือนช่วงโควิดก็หลายตัวเลยที่
โควิดก็เป็นโรค ติดโรคกับคน
เหมือนคนกันตัวที่แข็งแรงก็ทนนะตัวที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีก็
แต่ไอ้ทุเรียนมันแข็งไอ้ทุเรียนเนี่ย
ไป มันแข็งแรงทุเรียน
แต่มันผอมแต่มันผอมลงเลยนะ
บ่บ่บ่ขอ
ก็ผอม
ครับ
บ่เห็นแต่เมื่อวานนี่เท่านั้นแหละทุกมื้อก็เห็นเล่นอยู่
มาเห็นอีกทีก็ล้มเลย ไอ้วันก่อนนั้นก็จับใส่ยาเนาะ ที่ว่าเป็นแผลตรงข้างหูไง
อืม อืม
รอยกัดเนี่ยก็หยอดยาอยู่ ช่วยจับกัน ก็ยังแข็งแรงยังดิ้นดีนะ ที่ช่วงเราใส่ยานั้นนะ
อืม
แล้วแผลก็แห้งดี ตอนเช้าก็เห็นวิ่งนะพอมาตอนเย็นแหละ มาทีก็สุดเลย
ลิ้นจุกปากลิ้นจุกปาก
ถูกยา
ตาย ป่วยแหละป่วยในแหละจะป่วยประเภทได้นะ
ป่วยในแหละ แต่ทำไมน้องไม่แสดงอาการนะถ้าป่วยใน ยังวิ่งแข็งแรงอยู่เลย
เป็นอาการอันนี้ป่วยวันเดียวเลย
มันก็ขึ้น
เอ้ยป่วยวันเดียว
บ่เห็นแค่มือเดียวเนี่ยเพื่อนมามานอนอันนั้นอยู่
ตายแล้ว
มันหายไปก่อนบ่
แต่งลุมกัน
บ่แล้วบ่เห็นแค่มือเดียวนึงครับ
ทำลึกนะแต่งลุม
ทุเรียนมึง มา
หลับดาวแล้ว
บุญกุศล
จากหน้ากันมาเจอกันใหม่
ตามารับเหมือนกันเนี่ย เนาะ ตาไม่หลับเหมือนกันนะ
เจ็บในทรมานอย่างว่าปวดข้างใน บายแล้ว นะ ไปให้เสมอกันหน่อย
มันงานเข้าอ่ะ
ได้แล้ว แต่งให้เขาน้องกัน ดอกไม้ นี่แหละตามภูมิประเทศ
พวกคนเหลือกาผู้จีบนอกกากันตรงนี้
ทั่วประเทศ
ทางออกเป็นแฟนกับทางเนาะ
บ่ทั่วประเทศ
แปลกคือกันเลย
บ่
นี่เลย
เนาะบ้านเฮาเป็น
โอ้ยขี่
ดอกไม้
อย่างแต่อย่างงูเว้ย
แม่นกับเจ้าถึง
โอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกมีแท้แล้วงู
งูเหลือมซ้ำ นี่อาจารย์เนาะ
ถึงแล้ว
งูจงอางแถว
แลน อ่างแลนยกใส่หมาแลนเลย
แม่น กาแต่กลมๆเงยๆกลมๆเงยๆจ๊ะเอ๋แล้วครับ
ตับหัวเขาแล้วเทื่อเลย
งู
ต้นไม้ปูให้น้องหน่อย
มันยามมันอยู่ไกลทานทหารคือจังสวนแตนนี่
อืม
มันบ่ไกล โอ้โหไปหก คิดแค่นี้มันก็เขาเป็นมิตรกับเฮาแล้วล่ะ เนาะ ลูกจ้า ครับผู้
อ๋อนะครับ ยัง
ขาว
ได้แล้วมาช่วยจับหน่อยลูกพี่ แล้วลูกพี่มายาพยางไม่ต้องใส่หรอก ปูดีแล้วปูใบไม้แล้วอันนี้ก็
ใช่หรอไม่ยังอ่ะ
พยางไว้ปูข้างบน ว่ากันกลิ่นออกไง เดี๋ยวเพื่อนๆเขาได้กลิ่นเขาจะมาขุดนะ ข้างล่างนี่ปูใบไม้เรียบร้อยแล้ว นะจับคนละข้าง นะแต่งน้องรอกัน
แต่เอาตีนมันลงดีๆให้ ครับไปผลด้วยล่ะ
เห็นเราสงสารเลยมือกล้อง <laughs> น้ำตาจะไหลเหมือนกันเว้ย
ได้ครับผม เอา
มากำลัง
เดี๋ยว
หมากำลังสมบูรณ์กำลังเล่น
กำลังขี้เล่นเลย
เป็นหนุ่มแล้วนะ
ตัวใหญ่สำนักตัวที่คุ้มฝูงสำนัก
เดี๋ยวใบไม้หน่อย ใบไม้หนุนหัวให้น้องหน่อย ไปดู คนเราเมื่อถึงเวลาก็มาจากกันเนาะ ทำไงได้มีบุญได้มาอยู่ด้วยกัน ก็ถือว่า มีบุญแล้วได้มาทำงานด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน เกิดชาติหน้าก็ได้มาเจอกันอีกมาอยู่ด้วยกันอีก นะ หลับให้สบายนะกลับดาว เราก็มาจากดินนี่แหละสุดท้ายก็ต้องกลับสู่ดินเหมือนเดิม สู่ธรรมชาติ เอาพี่ใบไม้วางหน่อยคนละใบคนละดอก
เอาว่างรถตัวว่างเอาของมีใช้น้ำ
บอกด้วยจุติจุดตังอรหังจุติ ก่อนวางดอกไม้
อธิษฐานนะจ๊ะ อธิษฐานส่งน้องนะครับ เกิดชาติหน้า เรามาเจอกันอีกนะมาอยู่ด้วยกันอีก มาเกิดเป็นคนด้วยกันนี่แหละ นี่ ใส่เงินให้นายด้วย วางไว้ข้างล่างก็ได้ตรงนี้ กลับดาวนะ ได้ใช่ไหมโอเคนะครับผม นี่ก็ น้องไปดีแล้วนะครับหมดเวรหมดกรรมของน้อง เอาดินฝังหน่อย ฝังดินหน่อย เอาดินลงแล้วนะครับผม ก็ เราก็มาช่วยกันนะครับ เวลาเราว่างภารกิจ ได้แล้ว
นี่ละโอ้ทุกลง
ไปที่พื้นว่ะ ได้ครับผม เราก็ทำให้ นายได้ สุดๆเท่านี้แหละ นี่ ได้แต่ทำให้นายครั้งสุดท้ายนะ โอเคครับผม ได้แล้ว กลับดาวแล้วนะโอเคแค่นี้แหละ มาส่งน้องครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาทำที่อยู่ให้น้องดีๆหน่อย บริเวณนี้ก็เป็นป่าช้าของน้องๆนะครับพวกผมก็มา ตรงข้างๆวัดนี่แหละ เวลาน้องเสียน้องอะไรพวกผมก็จะเอามาที่นี่นะครับ หลายตัวเลย ครับ รู้สึกเศร้าใจในเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เรา อยู่กับเขาเราก็ รู้สึกนะครับผม รู้สึกเข้าใจเลยว่าเป็นยังไงก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวของเรา บางทีมันก็อธิบายไม่ออกนะครับผมมัน อันอั้นตันใจนะครับ เราได้ดูแลน้องดีที่สุดเราก็ ภูมิใจแล้วนะครับผม วันนี้ก็นี่ทำให้น้องดีแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปภารกิจต่อนะครับวันนี้ก็มีภารกิจอีก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายทุเรียน เดี๋ยวมาเยี่ยมเรื่อยๆนะ ครับ เรียบร้อยแล้วส่งน้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาดูเรื่อยๆ ไปกันครับผม
โอ้ยดิสามันผมมันหมดเลย